เป็นธรรมชาติให้ความเบาบางนะคะ แล้วก็ feeling ที่ได้นะคะ มันเย็นหน้าทุกคนนั่นแหละ ทางเราก็ชอบนะคะ แล้วก็กลิ่นของเขาเนี่ยเป็นกลิ่นแป้งนะคะ อ่อนๆนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแอนนี่อีกแล้วนะคะ และวันนี้แอนจะมาแต่งหน้าด้วยแป้งน้ำรองพื้นให้ทุกคนดูนะคะมันก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือน้องเขามีขายในเซเว่นนะ 50 บาทนะคะ เขาก็มากับรองพื้นนะคะ แล้วก็มากับน้ำที่อยู่ด้านบนนะคะ ก็คือหากถ้าใครอยากที่จะแบบแต่งหน้าแบบเบาๆนะคะ ไม่หนักมากก็ไม่ต้องเทน้ำออกทุกคน และถ้าหากถ้าใครอยากจะให้เขาแบบทำงานได้ดีเนียนขึ้นมานิดนึง แล้วก็เทน้ำออกครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ ทุกคนซึ่งมันก็แล้วแต่สภาพผิวแต่ละคนเนาะ อันนี้เขาก็เป็น natural ingredient นะคะ เขาก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ โอเค เดี๋ยวแอนจะไปเทน้ำออกครึ่งหนึ่งนะคะ ทุกคน แล้วทางเราก็ไปทำการเทน้ำออกมาครึ่งหนึ่งแล้วนะ ทุกคนนี่เป็นแบบนี้นะคะ เทออกไปแล้วนะ น้ำมันก็จะเหลือแบบแค่นี้นะทุกคน แล้วก็ขวดของเขานะ จะมากับตัวจุ๊บแบบนี้นะทุกคน แล้วเราก็ทำการปิดน้องเขาลงไปนะคะ นี่อย่างนี้นะคะ ชึบ นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการเขย่าให้เขาเข้ากันนะคะ ทุกคน <coughs> นี่ พอเขย่าแล้วเขาจะเป็นแบบนี้ ชึบ โอเค ก็ได้ประมาณหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวทางเราจะมาใช้มือนะคะ ในการลงรองพื้นเจ้าตัวนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจากฝั่งขวาก่อนนะคะ ทุกคน ทางเราไม่มีไอ้นี่ทุกคน ไม่มีฟองน้ำอ่ะ เนี่ย มันเป็นน้ำนะทุกคน มันก็จะดูลำบากนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะทำการเกลี่ยไว้ก่อน เกลี่ยง่ายนะคะ สัมผัสของเขาที่ได้มันเย็นว่ะทุกคน มันเย็นแล้วมันก็ กลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นแป้งๆหน่อยนะคะ นี่ หน้าผากเกลี่ยไปนะคะ ชื่อใต้ตาก็เกลี่ยไป คือแบบมันแห้งเป็นกลายเป็นน้ำเลยเว้ยทุกคน นี่ เดี๋ยวลงอีกรอบ เขาให้ความเป็นธรรมชาตินะทุกคน ถ้าจะให้เขาปกปิดแบบรอยสิวรอยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ ไม่สามารถเด้อเนี่ยทางเราก็มีสิวมีรอยสิวอยู่นะคะ ถ้าหากใครอยากปิดรอยสิวต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยอีกทีหนึ่งนะคะ อุ้ยทุกคนมันเย็นว่ะ <laughs> สัมผัสแป้งที่ได้อะมันเย็นนะคะ แล้วก็เขาเกลี่ยง่ายนะคะ นี่ เกลี่ยเสร็จปุ๊บแห้ง แห้งเป็นแป้งเลยจ้ะแม่ นี่ ประมาณนี้นะ ดูมือเรา <laughs> ถ้าใครมีฟองน้ำนะคะ ทุกคนก็ใช้ฟองน้ำได้นะคะ แอนว่าถ้าเกิดใช้ฟองน้ำมันก็อาจจะเห็นผลแล้วก็อาจจะดีกว่าการใช้มือนะคะ ทุกคน เอ้ย หน้ามันเย็นอะแป้งมันให้ความแบบฟีลลิ่งเย็นๆนะคะ ทุกคน นี่แล้วฝั่งนี้ก็คือยังไม่ได้ลงนะคะ แล้วฝั่งนี้ก็คือลงแล้วนะคะ ทุกคน มาเราจะมาลงฝั่งนี้กันต่อนะคะ ปาดลงไปที่มือเลยจ้ะแม่ ไม่พูดพร่ำทำเพลง นี่ ปาดลงไปเลย ที่ตาก็ปาดลงไปเลยค่ะ นี่ ให้ดูใกล้ๆ เขากลืนเป็นแป้งไปเลยจ้า แล้วมือของทางเราก็เป็นอย่างนี้ <laughs> เอ้ย สงสารน้องไหม ไม่มีฟองน้ำนะคะ นี่หน้าผาก หน้าผากอีกครึ่งหนึ่งที่เรายังลงไม่เสร็จนะคะ นี่ นี่ เอ้ย มันกลืนลงไปกับผิว แล้วมันก็ทำหน้าที่เป็นแป้งให้เราได้เลยนะคะ ทุกคน เอาจริงถ้าเราไม่ลงแป้งอะ ไม่ทาแป้งก็ได้นะ เนี่ยทุกคนนี่คือฝั่งนี้นะคะ ลงแล้วจะได้ลุคแบบธรรมชาติ ธรรมชาติมากเวอร์นะคะ ทุกคนดู นี่ <laughs> ร่องรอยการเทออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน ฮ่าฮ่า นี่ค่ะทุกคน ทางเราก็ได้ลงแป้งน้ำรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ เย็นหน้ามากเวอร์ นี่ ร่องรอยของเขานะคะ เราจะทำการเก็บน้องนะคะ ทุกคน จริงๆอ่ะ เดี๋ยวขอดูใกล้ๆก่อนนะว่าเราจะต้องทาแป้งหรือเปล่า นะคะ เฮ้ย มัน OMG มากแม่ นี่ มันเนียนลงไปกับผิวนะคะทุกคน แล้วก็เขาให้ฟีลลิ่งแบบเป็นแป้งเลยอะ่ะ จริงๆไม่ต้องทาแป้งก็ได้นะ ถ้าใครแบบไม่ได้ ไปตากแดดแบบหนักหนาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนทาแป้งอะ เอาจริงๆเหมือนทาแป้งเลยทุกคน แล้วก็เขา ไม่ได้ปกปิดรอยสิวให้ทางเรานะคะนี่เรามีสิว2เม็ดที่ขึ้นมาใหม่นะก็จะเป็นรอยสิวแบบแดงๆนิดนึงโอเคทุกคนเดี๋ยวทางเราจะทำการลงแป้งลงไปนิดนึงนะคะเพราะว่า ด้วยลักษณะงานของเราอะเราต้องตากแดด ทั้งวันนะคะอยู่หน้างานทั้งวันนะคะทุกคนก็ จะจบ finish ด้วยการลงเจ้าตัว Charlotte Tilbury ตัวนี้ละกันเนาะ ไม่ลงเยอะทุกคน ให้ความแบบว่าแค่ top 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 ลงไปนิดเดียวนะ นี่ ไม่ได้ลงเยอะให้เขาแบบ ไม่ใช่อะไร กลัวกลางวันไม่รอดไง ก็คือกลางวันเราอะ ตากแดดทั้งวันทุกคนอันนี้ก็ต้อง อันนี้นิดนึงนะ เรายิ่งลงแป้งไปนะทุกคน นี่ ยิ่งเป็นธรรมชาติยิ่งเนียนกริบเวอร์วังเลยนะคะแล้ววันนี้ เราจะมาแต่งหน้าโทนอิฐกันนะทุกคน คิ้วมาแล้วค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงอายแชโดว์กันด้วยตัวเจ้า For You Two สีนี้เลยนะคะทุกคนเขาเป็นเบอร์ M12 นะคะสีเขาจะออกแดงๆกล่ำๆแดงๆอิดๆหน่อยนะคะและเราจะใช้น้องคนนี้นะคะลงทั้งอายแชโดว์แล้วก็ปัดแก้มด้วยนะคะทุกคนมาเรามาลงที่ตากันเลยนะคะ วันนี้จะแต่งหน้าไปในโทนที่แบบ แดงกล่ำอิดๆนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่ได้ให้ความที่แบบตาแดงเวอร์วังนะสีเขาก็ไม่ได้แบบว่าเป็นสีที่น่ากลัวนะทุกคน เดี๋ยวจะทำออกมาให้ดูนะ มันไม่โป๊ะแน่นอนบอกเลย แล้วก็ทำการเกลี่ยทั่วเปลือกตาเลยมาอีกข้างนึง นี่นะคะ สีเขาจะออกประมาณนี้นะคะทุกคน ไม่เอะอะมากนะคะก็ เขาให้ความที่แบบสีชัดเจนมากเวอร์นะคะ ไม่พอก็ลงไปอีก <laughs> ทางเรามีความไม่พอนะคะไม่พอตลอดเวทุกคนนี่สีเขาจะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะมา top ด้วยเจ้าตัว ชืดชืดชืดเดี๋ยวนะหาก่อนนี่ เราจะมา top เปลือกตาด้วยเจ้าตัว ink นะคะ เป็นของ Peripera นะ สีแบบประมาณนี้นะคะ ทุกคนเราจะ top ลงไป บนเปลือกตานะคะ ให้เขามีความ ระยิบระยับ นิดหน่อย นิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะนิดหน่อย นี่ ฝั่งนี้ นี่ทุกคนเห็นความระยิบระยับ ของน้องหรือยัง นี่เห็นไหมคะ ให้ดูใกล้ๆฮ่าฮ่า สีชัดเวอร์ระยิบระยับเวอร์นะคะทุกคน อันนี้เราก็ใช้ แค่2สีเองนะทุกคนนี่ เราใช้แค่2สีนี้นะคะ ทุกคนหากถ้าใครชอบนะ ชอบแต่งหน้าแนวแบบกล่ำๆแล้วก็มีความแบบระยิบระยับนิดนึงนะ อย่าลืมทุกคนตามไปตำได้นะคะ For You Too เขาก็มีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนั่นแหละแอนคิดว่านะ โอเคค่ะ แอบไปกรีดอายไลเนอร์มาแล้วนะคะ ทุกคนนี่ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆ วิ้งไหม วิ้งวับเวอร์ เดี๋ยวเราจะมาดัดขนตานะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่ากันนะคะ แล้วเราก็ทำการปัดมาสคาร่าแล้วนะคะ ทุกคนนี่ตาของเราก็จะเป็นแบบประกายประกายแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมคะ สีของเขาชัดนะคะ แล้วก็ดูดวงตาของเราก็เด้งปึงปังนะคะ ทุกคนสำหรับ หน้าของเรานั้นเนียนกริบเวอร์ทุกคนมาเรามา ปัดแก้มกันดีกว่านะคะ ด้วยเจ้า For You Too ตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ ค่อยๆ tap ลงไปนะคะ สีเขาค่อนข้างชัดนะทุกคน นี่ นี่ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลงลิปสติกกันนะคะ ส่วนแก้มของเราในวันนี้นะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเป็นลุคที่แบบเป็นสีแดงกล่ำเป็นธรรมชาตินะคะ ทุกคนไม่แดงเอะอะเวอร์วังนะ ทุกคนหากใครอยากให้มันแดงกว่านี้ก็ top ลงไปอีกหนึ่งชั้นก็ได้นะคะ และในส่วนของลิปสติกของเราวันนี้นะคะอาจจะใช้เป็นของ 3CE ตัวนี้นะคะ ทุกคนสีเป็นสีเบอร์ 220 นะคะเขาจะออกเป็นสีออกส้มๆ อิดๆนะคะ ทุกคนนี่ ลงไปเลย รอบที่หนึ่ง รอบที่หนึ่งพอใจหรือไม่ หากรอบที่หนึ่งไม่พอใจ ลงไปอีกรอบหนึ่ง นี่ โอ้โห สีชัดเวอร์วังนะคะ ตัวนี้สีเขาน่ารักนะคะทุกคน นี่ 3CE ตัวนี้นะ เบอร์ 220 นะคะ ทุกคนหากใครอยากได้ก็ตามไปตำได้ที่ช็อปนะคะทุกคน ทางเราก็ได้ไปทำผมมาแล้วนะคะ นี่มันก็เป็นทรงผมที่เป็นทรงผม everyday look ของทางเรานั่นแหละทุกคน เดี๋ยวจะทำการเล็มหน้าม้าแล้วนะ แล้วก็จะทำสีผมใหม่ละ เพราะว่าด้านบนตรงโคลนนี่มันดำแล้วนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ วันนี้ทางเราจะมาสรุปให้ฟังนะคะว่าเจ้าแป้งแฮปปี้ตัวนี้มันดียังไงนะคะ ทุกคน เขาให้ความเป็นธรรมชาติ ให้ความเบาบางนะคะ แล้วก็ feeling ที่ได้นะคะ มันเย็นหน้าทุกคน นั่นแหละ ทางเราก็ชอบนะคะ แล้วก็กลิ่นของเขาเนี่ยเป็นกลิ่นแป้งนะคะ อ่อนๆนะคะ กลิ่นไม่ฉุนเลยนะคะ แล้วก็หากถ้าใครมีฟองน้ำนะ ก็สามารถที่จะใช้คู่กับฟองน้ำได้เลยนะคะ ทุกคน และหากถ้าใครไม่มีฟองน้ำก็ใช้มือเหมือนแอนนี่แหละบ้านๆนะคะ เบสิกมากแม่แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันโอเคมากเวอร์นะคะ ทุกคนนี่ฮ่าฮ่า ให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆ นี่ ทุกคนเขาให้ความเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็หน้าก็เนียนนะคะ อย่าไปสนใจสิวของแอนนะแล้วเดี๋ยวมันก็หายนะคะ สิวอะอย่าไปสนใจมันมากมายนะคะ โอเคค่ะทุกคน หากถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนทำคลิปต่อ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 ไปนะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ดูกันจบเนาะ โอเค หากถ้าใครอยากให้แอนมาแต่งแบบไหนให้ดูก็คอมเมนต์ได้เลยเด้อ อยากให้แอนมาทำอะไรให้ดูอีกก็คอมเมนต์ได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย